เป็นเห็ดก่อครับ ฮ่มเนี่ย เบิ่งเห็ดก่อ เบิ่งเห็ดก่อตูมนี่ ปื๊ดครับ เบิ่ง อุ้ย ตูมบักใหญ่เลยครับ โอ้ หนาตึ๊บ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับ มาเบิ่งเห็ดดอกแรกของเฮาสำหรับเช้านี้ครับ เป็นเห็ดก่อแดงใหญ่ ดอกงามๆเลยครับ มื้อนี้เฮามาก็ตรงกับเช้าวันที่ 28 กันยายน 2567 ครับ นี่อีกดอกหนึ่งอยู่ข้างกันนะครับ งาม เห็ดชุดแรกสำหรับเช้านี้ครับ เห็ดเผิ้งนกยูงครับ ดอกหนึ่ง เห็ดหน้าขาวก็พอได้เล็มอยู่ครับเนี่ย แต่ว่าบ่ได้ถ่ายเนาะมื้อนี้ เอ้า อิหยังล่ะ โอ้ แมงง่วง นี่แหละครับ แมงอันที่ฮ้องอันแงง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 แฮงๆ อะนะ น่ะ เอาไป โอ้ มาจังได๋ ละโงกเหลืองครับ เบิ่งสิ จักดอกนี่ โอ้ย แฝดสามตัว <laughs> ดอกแรก โอ้ สองดอก มาเบิ่งเห็ดดอกนี้ครับ ส่องมาทางเพีย เฮายืนย่างไปทางพุ้น ส่องเข้ามาจั่งเห็นครับ อึดหม่องเกิดหลาย เกิดอยู่ในอันปีกไม้ อู้ ขาแหม ใหญ่เลยครับ เห็ดเผิ้งไข่ครับ เห็ดก่อเข่าครับ เผิ้งนกยูงครับ ดอกหนึ่ง เบิ่งเห็ดก่อดอกนี่ครับ <laughs> บานเบิ่งเซิงเลยเนี่ย มีดอกน้อยนำครับเนี่ย ดอกน้อยนี่ มื้อหน้าเฮาจั่งสิมาเบิ่งเนาะครับเนาะ มื้อนี้เฮาสิบ่เอาครับเนี่ย สิบ่ปกบ่หยังเลย สิปล่อยไว้จั่งซี้ล่ะครับ ถ้าปกมันบ่ค่อยใหญ่เนาะ เฮาปล่อยไว้เลย เฮาบ่ต้องไปถืกมันครับ เอาแต่ดอกนี่ล่ะ โอ้โห ดอกใหญ่คักครับ เบิ่ง ฟ้าก็เริ่มสางๆแน่แล้วล่ะครับเนี่ย ใกล้สิแจ้งแล้วล่ะ ตอนนี้ก็ได้ ครับ มาเบิ่งดอกนี้ บานหนึ่ง โอ้ เพีย อีกบานหนึ่ง เอาได้บ่ล่ะเนี่ย โอ้ บานบักใหญ่เลยครับ เบิ่งดู โอ้ เอาบ่ได้ดอกครับ เอาไว้เฮ็ดเชื้อซะเนาะ นั่นล่ะไป โหยๆ ไว้เฮ็ดเชื้อซะไป สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับ มื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกัน มื้อนี้เฮาพาพี่น้องมาเลาะโคกเขาบังเหย ขึ้นท่าบ้านทรัพย์มงคลนะครับมื้อนี้ หมายเก่าหมายเดิมมื้อก่อนนี่แหละเนาะครับเนาะ หลังจากที่มื้อวานนี่เฮาก็ไปโคกโค้ง 44 ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ แต่ว่าเห็ดก็อยากห่างแน่ สำหรับโค้ง 44 เนาะ สำหรับพี่น้องเฮาที่สอบถามกันเข้ามา เฮาก็ไปอัปเดตให้เบิ่งแล้วเนาะครับ มื้อวานนี่โคกโค้ง 44 มื้อนี้เฮาก็เลยมาโคกเขาบังเหย โคกเก่าโคกเดิมที่เฮาเคยมาล่ะครับ มื้อนี้เฮามาก็ตรงกับเช้าวันที่ 28 กันยายน พ.ศ. 2567 เบิ่งผลงานรอบเช้าของเฮาเลยครับ นี่ละ <laughs> ผลงานรอบเช้ามื้อนี้ก็เป็นเห็ดก่อ เฮาก็ไล่เห็ดก่อขึ้นมาคือเก่าล่ะครับ เก็บเห็ดก่อขึ้นมาเนาะ ก็ห่างอยู่ครับเห็ดก่อช่วงนี้ ก็ถือว่าออกห่าง ก็เป็นดอกบานๆเนาะ เนื่องจากเฮาก็เว้นไว้มื้อนึงล่ะครับ จั่งใดก็ลุ้นไปนำกันล่ะครับ สำหรับเช้านี้เนาะ ว่าเฮาสิมีความหมานมาฝากพี่น้องหลายส่ำใด ให้พี่น้องเฮาเบิ่งบรรยากาศครับ สวยงามอีหลีครับ บรรยากาศช่วงนี้ ตะเว็นกำลังขึ้นเลย ไปครับ จั่งใดก็ลุ้นไปนำกันครับ มื้อนี้ว่าสิมีความหมานมาฝากพี่น้องหลายส่ำใดเนาะครับเนาะ เบิ่งเห็ดดอกแรกของเฮาเลยครับ สำหรับเช้านี้เนาะ เป็นเห็ดก่อครับ ตุ่มน้อยๆ กำลังเกิดใหม่ๆเลยครับ นี่ดอกน้อยครับเนี่ย บ่เอาดอก ปล่อยไว้เลยเนาะ บ่ต้องปลูกยากฮ่มเนี่ย ดอกนี้หอยขี้กือกินครับ บ่เอาดอก เอาไว้เขากินซะเนาะ <laughs> นี่ครับ เอาดอกข้างกันพี่ โอ้ ดอกนี่ไหม เก็บเห็ดหน้าขาว หน้าขาวดอกงามๆเลยครับ ฮ่มนี่ดอกงามเลยครับ เห็ดหน้าขาว เห็ดก่อครับ ดอกนี้บ่เอา ก็สิปล่อยไว้จั่งซี้ล่ะครับ ฮ่มนี่บ่มีคนมาเอานำเฮาดอก นี่ดอกเฮาสิเอา <laughs> โอ้ บานเปิงเซิงอยู่ครับเบิ่ง ว้า <laughs> สุดยอดเลยครับ ขาวจั๊วะ มันดอกนี่ ข้างก้อนหินเลย ข้างในนั่น อู้ ได้อยู่ ได้อยู่ เอาไว้เฮ็ดเชื้อซะเนาะครับเนาะ เสียดาย แก่ไปนิด มาเบิ่งไอ้ดอกนี่ที่เขาปกไว้อยู่แต่มื้อพุ้นล่ะครับ ท่อจอมก้อยนี่ล่ะ ตอนเขาปกไว้ มันสิใหญ่ส่ำใด อู้ ใหญ่แล้วครับ ตอนปกท่อนี่ก้อยนี่ นี่ครับ อีกบานหนึ่ง อยู่หกหลาย เหลียวบ่เห็น งามอยู่ครับดอกเนี่ย ครับ ดอกน้อยๆนี่บ่เอาเนาะ มื้ออื่นจั่งมาว่ากันครับเนี่ย ปล่อยไว้จั่งซี้เลย พามาเบิ่งเห็ดตะไคร้ครับ เห็ดตะไคร้โพน นี่แหละครับ โพนเห็ดตะไคร้ มันสิมีจักดอกมื้อนี่ นี่อีกดอกหนึ่ง มีอีกบ่ ย่างจนรอบแล้วครับ คือสิมีส่ำนี่แหละ ได้สองดอกครับ มาฮอดโพนน้อยแล้วครับ มาเยี่ยมยามถามข่าวโพนน้อยเบิ่งดู มื้อนี้มีจักดอก ครับ ดอกหนึ่ง มื้อนี้โคกเป็นเงียบๆครับ คนบ่ค่อยหลายดอก สงสัยเพิ่นสิฉลองเพิ่นได้เงินหมื่นกันละมั้งครับ เพิ่นเลยบ่มาเก็บเห็ดเนาะ นี่ โอ้โห ปล่อยบานเปิงเซิงได้จังได๋ ลูกจ้างบ่ได้ก็มาหาเห็ดคือเก่าแหล้ว ฉลองหลายๆมื้อแหน่เด้อ คันเห็ดออกแบบเนี้ย <laughs> ขนาดโพนน้อยยังบ่มีคนมาเลยครับมื้อนี้ ขนาดมาสายๆเด้อนะมื้อนี้ เพิ่นได้เงินหมื่นเพิ่นละฉลองกัน โอ้ ม่วนคักแล้วผู้ลางคนน่ะ คึกคื้นขนาดแล้ว ผู้ลางคนเมาได้ 3 มื้อแล้วยังบ่ส่างอยู่ <laughs> โอ้ย คักหลายครับ ฮอดดอกน้อย เสียดายดอกน้อยเนาะ เอาไปนำก่อน ผู้ใดบ่ได้ก็มาหาเห็ดคือเก่าเนี่ยครับ ดอกน้อยเอาไว้ซะเนาะ บ่เอาดอก เอาแค่สองดอกนี่แหละ นี่ครับ คนบ่มาเคลียร์กำลังสิออก ฉลองกันได้เงินหมื่น ม่วนกุ๊บ ผู้ใดบ่ได้ก็นั่งอ้าปากซีวีอยู่ <laughs> แต่ลิโตนสัตว์ คือลูกจ้างอิสระนี่ โอ้ย ดีใจนำเพิ่นอยู่ดอก พี่น้องท่านใดได้ก็ซื้อขนมมาฝากแหน่เด้อครับ ลูกจ้างบ่ได้นำเพิ่นดอก ไปอีกดอกหนึ่ง หมดแล้วครับ บางหันเฮาก็เอาอยู่นี่ ได้จักดอกบ่ครับ ได้หลายดอกเติบอยู่เนาะ เดี๋ยวจั่งไปนับกันครับ นี่ครับ ผลงานโพนน้อยเฮา หกดอกครับ นี่สาม นี่สาม หกดอกพอดี เบิ่งเห็ดก่อ เบิ่งเห็ดก่อตุ่มนี่ ปื๊ดครับ เบิ่ง อุ้ย ตุ่มบักใหญ่เลยครับ อู้ หนาตึ๊บ มาเบิ่งผลงานการเลาะโคกของเฮาสำหรับมื้อนี้ครับ นี่แหละครับผลงานของเฮา ผลงานของเฮาส่วนมากก็เป็นเห็ดก่อแดงใหญ่ล่ะเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ครับ เห็ดก่อก็มีทั้งตุ่มทั้งบานล่ะครับ ตุ่มก็ตุ่มงามๆ บานก็บานงามๆอยู่ดอกครับ เนื่องจากมื้อวานนี่เฮาบ่ได้มาครับ มื้อวานนี่เฮาไปโคกโค้ง 44 เนาะ โคกโค้ง 44 เห็ดก็อยากออกห่างๆแหน่อยู่ดอกครับ แต่ว่าโคกนี่ก็ห่างคือกันเด้ครับ สำหรับมื้อนี้เนาะ ที่เฮาได้เนี่ย เพราะว่ามื้อนี้คนบ่หลายครับ คนมื้อนี้จักหายไปไสหมด หรือว่าแม่นเพิ่นไปฉลองเงินหมื่นกันติฮึ ผู้เพิ่นได้เงินหมื่นเพิ่นก็บ่มาเนาะ ก็สิมาแต่เฮาผู้บ่ได้นี่ล่ะเนาะครับเนาะ ความหมานของเฮามื้อนี้ก็ส่วนหลายก็เป็นเห็ดก่อแดงใหญ่ ส่วนเห็ดหน้าขาวก็เก็บมาอยู่ดอกครับ แต่ว่าก็นิดๆหน่อยๆเนาะ บ่หลายครับ ส่วนเห็ดชนิดอื่นนั่นยังบ่ค่อยเห็นเลยครับมื้อนี้ ส่วนหลายก็เป็นเห็ดก่อแดงใหญ่นี่แหละครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีความหมานมาฝากพี่น้องส่ำนี้แหละครับ เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจ ขอบคุณทุกๆท่านที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดมา พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ โอ้ หมานอยู่ครับมื้อนี้ แต่ว่าบ่หมานส่ำผู้ได้เงินหมื่นดอกเนาะครับเนาะ ผู้ได้เงินหมื่นดอกคักเลย เห็ดก็บ่มาหา